สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแขนเสื้อนะคะ ตามหน้าปกเลย เป็นจีบมีขอบนะคะ ตามตามแบบเลย อันดับแรกเราสร้างโครงแขนขึ้นมาก่อนนะคะ เราต้องการแขนไปใส่กับเสื้อตัวไหน เราก็นำรักแร้เสื้อตัวนั้นมาสร้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับทบกระดาษนะคะ ทบกระดาษหน้าตัวเรา ทบกระดาษเข้าหาตัวเรานะคะ ขีดเส้น ขีดเส้นนำเป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ ขีดเอาไว้ วัดจากเส้นที่เราขีดลงมาแปดนิ้วครึ่งค่ะ แปดนิ้วครึ่งค่ะ เราขีดออกไปนะ ขีดออกไปค่ะ วัดออกมาจากเส้นสันทบกระดาษหน้าตัวเราแปด แปดนิ้วค่ะ ติ๊กเอาไว้ ขีดเส้น เราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ รอบรักแร้ตัวนี้ สี่สิบหก เซนหารสองนะคะ รอบรักแร้หารสองได้เท่าไหร่วัดออกไปจากมุมกระดาษเลยนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็วัดออกไปเลยค่ะ สร้างแขนปกตินะคะ ติ๊กเอาไว้ เท่ากับรักแร้หารสอง ขีดเส้น จากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหารสามนะคะ แบ่งให้เท่าๆกัน หารสามค่ะ ขีดเส้นฉากนะคะ ขีดเส้นฉากค่ะ จุดนี้เรียกว่าจุดที่หนึ่งนะ จุดนี้เรียกว่าจุดที่สองค่ะ จุดที่สาม จุดที่สี่เรียกว่าเส้นใต้ท้องแขนนะคะ จุดที่สองวัดขึ้นมาสองเซนครึ่งค่ะ จุดที่สองวัดขึ้นมาสองเซนครึ่ง จุดที่สามวัดขึ้นมาครึ่งเซนค่ะ ศูนย์จุดห้า จุดที่สี่วัดขึ้นมาสามเซนค่ะ ติ๊กเอาไว้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะ โค้งแขน จากจุดที่หนึ่งหาจุดที่สองมาหยุดอยู่ที่จุดที่สามนะคะ ขีดเลยค่ะ ขีดเส้น หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะ ให้วางจากจุดที่สามหาจุดที่สี่ค่ะ วางแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราจะมาหาความยาวของแขน แขนตัวนี้อาจจะยาวตกอยู่ที่เส้นข้อศอกประมาณสามสิบสองเซน สามสิบสองเซนค่ะ ประมาณนี้ ความยาวแขนเพื่อนๆวัดกำหนดเท่าไหร่วัดลงมาเลยนะคะ ต้องการความยาวแขนเท่าไหร่เรากำหนดมาเลยตัวนี้สามสิบสองเซนนะคะ ติ๊กเอาไว้ สามสิบสองเซนติ๊กเอาไว้ ขีดเส้นฉากออกไปเลยค่ะ ขีดเส้นฉากออกไปเลยค่ะ รอบปลายแขนนะคะ วัดพอดี พอดีนี่หมายถึงเราถอดเข้าถอดออกได้โดยที่ไม่ต้องติดกระดุมนะคะ แขนจะยาวอยู่ประมาณนี้ ถอดออกเลย ถอดเข้าถอดออกโดยที่ไม่ต้องติดกระดุมนะคะ เพื่อนๆกะความกว้างของแขนเองนะคะว่าเราใส่สบายนะคะ ตรงนี้วัดเลยเท่าไหร่ ตัวนี้ความยาวของแขนได้เรียบร้อย ความกว้างของแขนเราวัดออกไปเลยค่ะ แขนหารสองนะคะ ความกว้างของปลายแขนหารสองค่ะ วัดออกมาจากทบกระดาษเราติ๊กเอาไว้ ขีดเส้นจากจุดที่สี่หาเส้นรอบปลายแขนนะคะ ต่อมาเราจะมากดรอยออกไปนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ แล้วก็เส้นใต้ท้องแขน แล้วก็เส้นปลายแขนที่เรากำหนดนะคะ กิ้งออกไปเลยค่ะ กิ้งออกไปเลย จุดที่สาม กิ้งตัดออกไป จุดที่สอง กิ้งตัดออกไป จุดที่สี่คือเส้นใต้ท้องแขนกลิ้งยาวเลยค่ะ เส้นปลายแขนค่ะ พลิกกระดาษออกมานะคะ เส้นกลางแขนเนาะอันนี้เป็นเส้นกลางแขน ขีดเส้นนะคะ เส้นปลายแขนที่เรากลิ้งกดรอยออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เส้นที่เราเกาใหม่ ในส่วนนี้นะคะแขนเสื้อด้านหน้าจะต้องเว้ากว่าด้านหลังนะคะ ฉะนั้นเราจะวัดลงมาจากจุดที่เรากลิ้งออกมาตรงนี้วัดลงมา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เซนค่ะครึ่งเซนค่ะ ศูนย์จุดห้า ครึ่งเซนประมาณครึ่งเซนนะคะสองช่องเหมือนกันเลยค่ะแล้วเราขีดโค้งแต่งใหม่นะคะตรงหัวแขนค่ะวางให้ให้ให้ balance นะคะให้ smooth กัน วางมาหาเส้นที่เราแต่งใหม่นะคะที่เราวัดลงมาครึ่งเซนนี่ค่ะจากจุดนี้นะ ขีดเส้น หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วค่ะ แต่งเส้นใหม่ให้สวยงามนะคะเส้นเก่าเราไม่เอาแล้วนะเส้นด้านหลังเราไม่เอานะคะเราใช้เส้นใหม่ค่ะในส่วนของชิ้นหน้านะ แต่งเส้นใหม่ให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะตัดออกไปนะคะเราจะตัดออกไปเขียนไว้ด้วยว่าชิ้นไหนด้านหลังด้านหน้านะคะอันนี้ด้านหน้าด้านหน้าจะต้องเว้ากว่าด้านหลังนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ แล้วเราจะมาเช็คตรงแขนว่าเขาเชิดขึ้นไหมหรือว่าเขางุ้มลงไปไหม ตัดออกไปเลยค่ะ ปลายแขนเราก็ตัดออกไปเลยนะคะ เช็คเลยค่ะท้องแขนนะว่าเขาเชิดขึ้นไหม ตรงนี้แหลมเชิดขึ้นไปนิดหน่อยนะคะก็จะปรับลงนะตรงนี้ปรับลง นี่ค่ะเขาจิ้มขึ้นด้านบน ปรับลงค่ะ อย่าลืมเช็คทุกครั้งนะคะ ตัดออกไปนิดหน่อยต่อมาเราจะมาแยกแขนเสื้อนะคะตรงส่วนของที่เป็นจีบเนาะตามหน้าปกเลยวัดขึ้นมาตรงนี้เป็นเส้น กลางแขนถูกต้องไหมคะขีดย้ำไว้เลย ตรงเส้นกลางแขนวัดขึ้นมา เจ็ดเซนนะคะตรงนี้วัดขึ้นมาขอบแขนจะใช้อยู่ที่เจ็ดเซนส่วนตัวก้อยนะ ถ้าชอบใหญ่เพราะว่าแขนเสื้อก็ไม่ได้ไม่ได้สั้นมากเป็นเสื้อแขนยาวถึงข้อศอกก็จะใช้ขอบอยู่ที่เจ็ดเซนวัดจากจุดนี้ขึ้นมาเจ็ดเซนจากข้างแขนตรงนี้ขึ้นมาสิบ สิบเซนนะคะประมาณสิบเซนจากจุดนี้มาสิบเซนแล้วขีดเส้นหาเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ขอบใหญ่ก็สามารถขีดมาหาเส้นรักแร้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ได้เลยแต่ก้อยไม่ชอบเพราะว่า ตรงขอบด้านล่างจะใช้เป็นสองชั้นก็เลยใช้ตรงนี้แค่สิบเซนขีดเอียงแค่ลักษณะนี้ก็พอ นะคะทุกอย่างมีการแก้ไขได้หรือเพื่อนๆอยากได้ขอบใหญ่ก็ขีดมาหาถึงเส้นรักแร้เลยนะคะพอขีดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดใส่ด้าน อีกด้านหนึ่งเลยจะได้เท่ากันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้เท่ากัน ตรงนี้จะเป็นขอบแขนตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกไปเลยนะ ตรงนี้ปลายแขนนะคะปลายแขน เขียนเอาไว้ นี่ค่ะ แขนตรงนี้เก็บเอาไว้นะคะ ต่อมา จากจุดแขนที่เราตัดออกไปนะคะ จากจุดนี้วัดขึ้นมาเก้าเซนค่ะวัดขึ้นมาเก้าเซนค่ะ ขีดกากบาทเอาไว้แบบนี้นะขีดเอาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ หากระดาษมารองเราจะแยกแพทเทิร์นนะคะ มีเสียงดังกราบขออภัยด้วย วันหยุดคึกคืนนิดนึง ขีดเส้นนำไว้เลยนะคะ กากบาทไว้ก่อน เราหาเส้นนำไว้ก่อนนะคะ ตัดแยกออกไปนะคะเราขีดเส้นนำไว้แล้วเราตัดแยกออกไปตัดเส้นกลางแขนออกไปเลยนะคะนี่ค่ะ ตัดออกไปแต่ด้านบนเราจะไม่ให้ขาดออกจากกันนะคะตรงส่วนของด้านบนเราจะไม่ให้ขาดออกจากกัน เราจะติดเข้าไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราขีดกากเส้นกากบาทไว้ก่อนนะคะตรงนี้ ขีดไว้ก่อน เป็นเส้นกากบาทลักษณะนี้นะคะวัดจากจุดเส้นกากบาทออกมาข้างละเก้าเซนนะคะข้างละเก้าเซนค่ะ ข้างนี้เก้าเซนข้างนี้ก็เก้าเซนเหมือนกันติ๊กเอาไว้ค่ะ จากจุดนี้เห็นไหมคะ จุดที่เราขีดตรงนี้ ที่เราตัดแยกออกไป นี่ค่ะที่เราตัด ให้วางจากจุดกึ่งกลางตรงนี้ตรงนี้ให้อยู่ถึงเส้นเก้าเซนถูกต้องไหมคะตรงจุดนี้ให้อยู่เส้นเก้าเซน แปดเซนถึงเก้าเซนนะคะตรงนี้ไม่ต้องไป คิดอะไรเยอะนะคะวางเส้นให้ตรงกันตรงกลางแขนเห็นไหมคะจากจุดนี้ให้ตรงตรงเส้นกลางนี่ค่ะ แล้วก็เส้นเก้าเซนด้านล่างนี่ค่ะให้ตรงกันพอดีนะคะนี่ค่ะ เราตีเส้นไว้ก่อน นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ติดสกอตเทปให้แน่นเลยนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะเก้าเซนตรงนี้เก้าเซนตรงนี้ให้ตรงกันแล้วก็ตรงนี้ตรงปลายแขนก็ต้องให้ชนกันนะคะ ตรงนี้จะไม่ให้แยกออกจากกันนะคะเพราะว่าแขนเราไม่ได้รูดต้องให้ชิดกันนะตรงนี้ ดูดีๆนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วพอเราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยแขนตรงนี้เขาหักนะคะเขาหักเราต้องแต่งนะ ตรงแขนตรงนี้เห็นไหม นี่ค่ะ เขาหักเราจะต้องแต่ง เราจะเกาเส้นใหม่ให้เขาสวยงามค่ะ นี่ค่ะเริ่มจากตรงนี้เลยขีดวนไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะใช้เส้นด้านบนตรงนี้หักเราต้องแต่งนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราติดให้แน่นเลยนะคะ ติดให้แน่นเลยต่อมา กระดาษจากจุดนี้ลงมาเก้าเซนนะคะ อันนี้เราขีดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ขีดลงมาไว้ก่อน เราวัดเอียงลงมาจากถึงด้านล่างเก้าเซนนะคะ เก้าเซน ขีดเอียงค่ะ จากจุดนี้นะคะ ตรงเส้นกลางตรงนี้ที่เราขีดตัดแยกค่ะ ตัดแยกนิดหน่อยนะคะตรงนี้เราก็ตัดออกไปเลย แขนที่เราแต่งแล้วตัดเข้าออกไปเลยนะคะ อันนี้ตัดแยกนิดหน่อย เราจะพับตามเส้นที่เราตัดนะคะที่เรา ขีดเส้น เห็นเส้นสีแดงไหมคะ เดี๋ยวจะขีดเส้นสีแดงนะเพื่อนๆจะได้มองเห็นนี่ค่ะเราจะพับตามเส้นนี้ ตรงนี้วัดขึ้นมาเก้าเซนจากจุดนี้มาก็เก้าเซนนะคะเก้าเซน เก้าเซน เก้าเซนจากจุดนี้ก็เก้าเซนเหมือนกันเพราะเราจะพับเส้นตามเส้นสีแดงนะคะตรงที่เราแยก ค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะพับก่อนนะคะพับอย่างนี้ก่อนเลยนี่ค่ะเราพับก่อนเลย พับเส้นนี้ นี่ค่ะ จับเข้าหักหักมาหาเส้นนี้ นี่ค่ะหักมาหาเส้นจุดนี้ตรงกลางนะคะ จับเข้าหักออกไป ตรงเส้นกลาง นี่ค่ะ ให้เขาชนกันนะคะให้เขาชนกัน เข็มหมุดปักไว้เลย นี่ค่ะให้เขาชนกัน แล้วแต่ง ดันกระดาษออกมานะคะตรงนี้นี่ค่ะดัน ให้เขาเป็นมุมแหลมอันนี้ด้านนอกนะคะอันนี้ด้านในจะเป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหม เราก็ตัดตามเส้นแขนของเราเลยตามเส้นนี้ เราก็ตัดออกไปนะคะ อันนี้จีบแรกเราก็ตัดออกไปเลยนี่ค่ะที่เขาแลบออกมานี่ค่ะจีบด้านในที่เขาแลบออกมาเราก็ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ ตัดออกไปเลย จีบนี้เสร็จเราก็คลายออกไปเราก็จะมาแต่งจีบใหม่นะคะเราก็จะมาแต่งจีบนี้ ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันนะคะพับ จับเข้าหักมาแบบนี้นี่ค่ะ พับแล้วจับเข้าหักมากดเข้าลงใช้นิ้วโป้งกดกระดาษลงไปนะคะเบาๆนะคะกระดาษจะขาดนะ เบาๆค่ะ แล้วค่อยดันเขาออกไป นี่ค่ะส่วนด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นถุงแบบนี้ แล้วก็ปริ้นออกมากลับออกมาแล้วก็ตัดตามรอยกระดาษแพทเทิร์นของเราเลยส่วน นะคะ เราจะได้ แพทเทิร์นหน้าตาลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นขอบแขนนะคะ เดี๋ยว ตัวขอบตัวนี้นะคะตัดผ้าสองชั้นตัดสองชิ้นคือวางตรงปลายแขนนี่วางทบนะคะตัวนี้วางทบ ตัวนี้ก้อยตัดไปแล้วนะ วางทบนะคะแขนปลายแขนวางทบนะคะแล้วก็ตามแขนตัวนี้เราก็ไปตัดกลิ้ง เรากลิ้งทุกส่วนเลยค่ะตรงนี้เราต้องกลิ้งเอาไว้นะคะตรงมุมเนี้ยที่เราจะพับตัดกระดาษ mark ไว้เลยค่ะตรงจีบนะ ตรงจีบ เดี๋ยวก็จะไปเย็บให้ดูด้วยตัดผ้าพอเราตัดผ้ากลิ้งไว้เลยนะคะส่วนนี้กลิ้งไว้เลย กลิ้ง กลิ้งเส้นกลางเอาไว้ด้วยนะคะกลิ้งเส้นนี้เอาไว้ด้วยกลิ้งส่วนตัดตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะเราจะไปทำจีบแขนไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราสร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วก็ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของของขอบแขนนะคะที่ก็อันนี้เป็นขอบแขนเนาะ เดี๋ยวก็จะให้ดูตัวนี้ก็จะตัดเป็นเสื้อแขนสีแดงและขอบสีดำนะคะจะได้มองเห็นเป็นเป็นเส้นต่างนะเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะขอบแขนที่ว่าวางสันทบที่ก้อยบอกว่าตรงนี้ปลายแขนนะคะจะวางสันทบผ้าเพื่อที่จะให้ขอบแขนเป็นสองชั้นนะคะวางสันทบผ้าแบบนี้นี่ค่ะ วางเข้าไป ตัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะตรงขอบแขน เป็นสองชั้น อันนี้เส้นกลางแขน ตัดแล้วเรียบร้อย อันนี้ในส่วนของขอบเอาไว้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวแขนที่เราตัดแล้ว อันนี้ก็จะทำให้ดูแขนเดียวนะคะ ก็จะทำให้ดูแขนข้าง อันนี้เป็นแขนที่เราสร้างแล้วก็ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงจีบ เห็นไหมคะ จีบตรงนี้ นี่ค่ะ เรากลิ้งเลยค่ะ ทุกส่วน เห็นไหมคะ กลิ้งตามที่ที่เราสร้างออกมาตรงเส้นกลางแขนตรงนี้ เรากลิ้งออกมาเลยค่ะ ทุกส่วนเลย อ่า มาเริ่มจับจีบเลยค่ะ จับจีบ ขออนุญาตหมุนนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นกลาง เราจับจีบแรกเลยนะ จากจุดนี้ หาจุดนี้เลยนี่ค่ะ จับมาเลย เขาจะตกของเขาแต่ถ้าเราตัดตามแพทเทิร์นที่เราสร้างนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราตัดขึ้นไปนิดนึงนะคะ ตรงกลางแขน ตัดเส้นออกไปนิดหน่อย จับเลยค่ะ เส้นนี้ด้วยนะคะ ให้ชนกัน จับหักมุมด้วยนะคะ ตามมุมที่เรากลิ้งนี่ค่ะ มุมแขน เย็บยึดไว้เลยค่ะ ค่ะแขนเขาก็จะรูปทรงเขาก็จะลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำขอบตรงแขนตรงนี้ แขนนะคะ กลางแขนที่เรากลิ้งเอาไว้ อันดับแรกปักให้ตรงกันเลยค่ะ เส้นกลาง นี่เลย ปักตามเส้นเลยนะคะ ตรงนี้เขาหักเป็นมุมแล้วก็คลิปเขานิดนึง คลิปนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อเราจะได้เย็บง่ายหน่อย เย็บเลยค่ะ ตามเส้นที่เราปักเข็มหมุดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวนตรงขอบเขาเพื่อที่จะพลิกกลับตรงนี้เป็นมุมเราก็ขีบเข้าหน่อยนะคะขีบเข้าหน่อย นี่ค่ะ ใช้ แบบนี้เลยนะวางไว้ก่อนนี่ค่ะจับมุมนี้จับมุมนี้เอี้ยวมาหาอย่างนี้นะนี่ค่ะ เราก็เย็บเลย เย็บเลยค่ะเย็บบนเลยนะคะ พอเย็บเสร็จนะคะตะเข็บเราเจียนออกไปเลยนะคะเพราะว่าตะเข็บเขาใหญ่ไปเราเจียนออกไปเลยค่ะ แล้วก็ควักออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาเลย นี่ค่ะ อันนี้ด้านในนะอันนี้ด้านในจะเป็นแบบนี้อันนี้ด้านนอกจะเป็นจีบ ค่ะ จะเป็นจีบแบบนี้ พอเราต่อขอบอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ต่อใต้ท้องแขนเลยนะคะ ต่อใต้ท้องแขน อันนี้ก็เดินอีทหัวแขนก่อนนะ เดินเส้นรูดค่ะ สามเส้นนะคะ เวลาเราไปเข้าแขนนะคะ เดินเส้นอีทหัวแขนสามเส้นค่ะ เดินเส้นพอดีเย็บนะคะ อย่าปรับเส้นห่างนะ ในการทำแขนนะคะ เดินเส้นเวลาพอดีเส้นเย็บเราปกติไม่ได้ปรับได้ห่างนะคะ ไม่ได้ปรับได้ห่าง อันนี้ก็ไม่ได้รีดให้ดูนะ สมมติว่าเรารีดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราปัดไปแล้วก็ต่อแขนเลยค่ะ เราต่อแขนเราจะได้ดู เราจะได้รู้ว่ารูปทรงของแขนเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวก็จะขึ้นหุ่นให้ดูนะคะ ว่ารูปทรงของแขนที่ที่สร้างออกมาเมื่อกี้ เขาได้รูปทรงลักษณะไหนนะคะ ตัวเลขที่บอกไปในการแยก ทำใส่ใช้ได้จริงนะคะ ตัวเลขที่บอกไปอันนี้เป็นแขนของจริงนะคะ แขนที่ขึ้นงานตัวอย่างให้ลูกค้าด้วยค่ะ ก็เลยเอาเศษผ้ามาตัดให้เพื่อนๆดูทีเดียวเลย จะได้ทำเป็นกัน เดี๋ยวจะบอกไปในคลิปนี้ด้วยนะคะ การอีทหัวแขนอีทยังไง ที่เข้าแขนเวลาสร้างแขนจุดของก้อยเวลาพาสร้างนะแขนเขาจะเหลืออยู่แล้วประมาณสองเซนถึงสามเซน เราเดินเส้นแขนเสร็จแล้วนะคะสามเส้น เวลาเราจะไปเข้าแขน อันนี้เสร็จแล้วนะ ประกอบแขนเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นหุ่นให้ดูทรงของแขนนะ เดี๋ยวเวลาวิธีอีทหัวแขนนะที่ก้อยบอกนะคะ อย่างที่ก้อยเคยพูดไว้ เข็มหมุดปักไว้ตรงเส้นกลางแขนค่ะ ดึงดึงได้ที่เราเดินสามเส้นเมื่อกี้ค่ะ ตรงเนี้ย ดึงมาหาเส้นกลางแขน กลางแขนเราก็กิ้งเอาไว้ เราใช้เข็มหมุดปักเอาไว้นะคะ เนี่ยนี่คือเราจะได้รู้ว่าคือตรงนี้กลางแขน เราดึงฝั่งซ้ายมาหาตรงกลางให้สุดเลยนะคะ ดึง ดึงได้รูดแบบนี้เลยค่ะ สามเส้นพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดึงมาจุดเอาไว้อยู่ที่ดึงรูดเข้าให้แน่นนะคะ แบบนี้ สามเส้นถูกต้องไหมคะ นี่ค่ะ สามเส้นแล้วเนี่ย ดึงมาไว้อย่างนี้ แล้วข้างขวาเราก็ดึงเหมือนกัน ดึงเหมือนกันค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ดึงให้มาชนกัน ให้เขากระจุกอยู่แบบนี้ เห็นไหมคะ แต่แขนเสื้อตัวนี้ไม่ได้รูดนะคะ ไม่ได้รูดนะ พอดึงแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยๆคลายออกนะคะ ค่อยๆคลายออก นี่ค่ะ คลายเข้าออกไปทั้งสองข้างเลย ค่อยๆคลายเข้าออกไป นี่คือการอีทหัวแขนนะคะ อีทหัวแขน นี่ค่ะ คลายเข้าออกไป กรีดเข้าออกไป ค่อยๆกรีดเข้าออกไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราไปเข้าแขนนะแขนจะสวยนะคะ เดินได้อย่าให้ห่างนะคะเดินพอดีฝีจักรที่เราเย็บปกติถ้าเราเดินตรงนี้ห่างนะ แขนเสื้อจะเป็นจีบนี่ค่ะแล้วก็คลายออกไปแล้วเราไปเข้าแขน นี่เขาเรียกวิธีการอีทหัวแขนนะแขนเราจะกลมตรงนี้หัวแขนเราจะกลมอันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปขึ้นหุ่นให้ดูวิธีประกอบแขนเสื้อจีบตามหน้าปกค่ะ